บรรยากาศช่วงเช้าวันที่ 10แล้วครับจัดส่งงัวครับเต็มรถอาญาครับ ลง3จุดครับลง3จุด จุดแรกเลิงนกทา จุด2เสลภูมิ จุด3หนองบัวลำพูครับ เพราะว่านจัดเต็มเพราะว่านจัดเต็ม เหลือ2โคมอยู่เด้อพี่น้องใครสนใจ โทรหาพ่อว่านด่วน พุ่นพ่อว่านขึ้นไปเคลียร์รถอยู่พุ่น ยัง2โคมสุดท้ายยัง2โคมเนาะพ่อว่านเนาะ ยัง2โคมเด้อพี่น้อง สนใจโทรมาด่วน พี่ครับ แม่ลูกนี่โคมหนึ่งอันนี้โคมหนึ่งอันนี้แม่สาวลูก KF31 ครับ ปิดจบเรียบร้อย ไปส่ง3จุดนำกันครับเสาร์นี้วันที่10มีนาคม68ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆ ตี 5กว่าๆ ขึ้นงัวเรียบร้อยเดินทางครับพี่น้องครับ ทุกท่านรอรับงัวเด้อ FC รอรับงัวได้ครับ ไปครับพี่น้องครับมาถึงครับจุดแรกครับบ้านหยังนอนนี่ครับแม่
บ้านห้องแซงค่ะ
บ้านห้องแซงเด้อ
ค่ะ
ตำบล
ห้องแซง
ห้องแซง
อำเภอเลิงนกทา
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรมาลงเลยพอลงเลยลูก KF31 ครับจุดแรกครับ นี่มาจุดแรก เมื่อนี้ส่ง3จุดครับพี่น้องครับ ลงมาอีหลาลงมา ลงทางลัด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  <laughs> ลงทางลัดก็ได้เดี๋ยวจะทางต่อนะครับวันนี้ครับมื้อนี้มาส่งคุณแม่หยังนอครับ
แม่ต้อยค่ะ
แม่ต้อยอันนี้เป็นเอื้อยน้องกันบ่ครับ
น้องค่ะ
เพิ่นจองนำกันเนี่ยพี่น้องแต่บ่ท่านเอื้อยครับพี่น้องครับ อัน
ตัวเดียวกัน
<laughs> มักตัวเดียวกันว่านากันจอบใหม่เด้อพี่เด้อจอบใหม่จอบใหม่ครับ
เราก็เพิ่นมักตัวนั้นนำ
เออ
น้องเพิ่นสิอยากได้ตัวนั้นนำเพิ่นเอาก่อนแล้ว
รอติดตามเรื่อยๆครับช่องบ่าวตึงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปส้มง่วงงามเพิ่นเด้อบัดนี้ อันนี้เฮียนเพิ่นก็งามเด้พี่น้องแต่บ่ทันแล้วครับแต่บ่ทันแล้ว พูนน่ะคอกงัวเพิ่น ปล่อยแบบอิสระเลยบ่ต้องล้อมคอกยาก บรรยากาศหนาอยู่แห้งครับแถวนี้
นี่ขายงัวเถิกไปเสียดายแห้ง
ลูก KF31 ครับนี่ครับส่งเรียบร้อยเด้อนี่คือจุดแรก อันนี้เป็นงัวใหญ่เพิ่นครับอันนี้งัวใหญ่สมได้จักเดือนครับงัวใหญ่นี่
มันผสมล่ะคิดว่ามันบ่ติดคันแม่นมันติดมันเสียออก
โอ้คิดว่ามันบ่ติดเนาะเปิดราคาบ่แม่สิขายบ่
ถามพ่อใหญ่ค่ะ
พ่อขายบ่สิขายให้
ขายให้บ่พ่อใหญ่เพิ่นขายบ่
ขายรถหน้าหาซื้องัวทองมางัวทองบ่อึด
งามเลยนี่มีลูกมีแต่ตัวงามๆ
โอ้ให้ลูกงามเด้ครับพี่น้องครับพุ่น
งามคักลูกเพิ่น
สายหูสายหูได้ลูกมาจากตัวแล้วแม่
ได้ลูกมา4ตัวแต่ว่าลูกแรกมันขาย45,000
โอ้ปาด
ลูกปี3 เดือนขาย40,000
แม่บักใหญ่ครับ สูง150ได้แล้วตัวนี้เนาะบ่อยู่แล้วนี่ ขายบ่แม่ ขายบ่ เปิดราคาบ่
พุ่นถามพ่อใหญ่หุ่นมันเปิดบ่
สงสัยเพิ่นสิแพงไว้เอาแนวครับพี่น้อง
ลูกมันงามสูงซ้ำกันนี่
เพิ่นสิสมเอาใหม่อยู่ดอก
เสียดายที่ขายลูกก็มันไปว่าจะเอาใส่ตัวนี้
โอ้ เดี๋ยวยังสั่งใหม่ มีงัวลงเรื่อยๆ ช่องบ่าวตึงรอติดตาม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เดินทางก่อนเด้อครับเด้อ ครับผม ครับผม
กินหอดน้ำหอด
บ่เป็นหยังครับ บ่มีปัญหา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไปต่อพี่น้องครับ จุด 2 เสลภูมิครับ ไปจุด 2 เสลภูมิ จุด 3 สิไปหนองบัวลำภูครับ นี่คืองัวพ่อวานหมดเต็มคันรถครับ มื้อนี้พ่อวานเหมาบ่าวตึงครับ หมดมื้อ เดินทางครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ